สวัสดีครับผม โน๊ต บี พี แล้ววันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคย วันนี้ก็เป็นวันที่ สามแล้วนะครับ กับกิจกรรมร้านค้าหายาก ถ้าใครเล่นในคอมก็กด เอฟ ห้า ขึ้นมาเลย เบาะแสอยู่ที่ไหนเรามาดูกัน มีข่าวลือว่ามีคนเห็นคนแปลกๆ คนหนึ่งมุ่งหน้าไปทาง Dawn Winery Dawn Winery นี่น่าจะเป็นไร่องุ่นของดีลุกที่เอาไว้ทำไวน์ Dawn Winery จะอยู่ข้างล่างเมืองมอนสตาร์ทนิดนึง เอาก็ว่ามาตรงเสานี่เลย บินลงมา โอ้เห็นเด่นแต่ไกลเลย พอเข้าใกล้ๆก็มีสัญลักษณ์กล่องของขวัญให้ด้วย จะทักหลายรอบละลุง Liben เนี่ย ทรงผมนี่แบบเอลวิสเพสลีย์มาก <laughs> ในแต่ละวันเนี่ยมันจะ reset ตอนตีสามนะ มันจะเริ่มวันใหม่ ไอกิจกรรมเนี่ยนะที่จริงแล้วฉันเคยเป็นพ่อค้าหายากมาก่อนทำไมถึงเลือกของหายากน่ะเหรอพูดง่ายๆก็คือยิ่งหายากยิ่งมีคุณค่าไงล่ะ
예전에 희귀 한 물건을 취급하는 상인이었 어. 왜 그냐? 간 단 수 록 비싼 게 세 상 의 이치 잖아.
บนโลกนี้มีคนอย่างฉันแค่คนเดียวนะ แล้วก็ต้องกดคุยอีกรอบหนึ่ง คุณเองเหรอต้องการอะไร วันนี้คุณ Liben ต้องการให้ฉันไปหาอะไรงั้นเหรอ โอ้เบอร์รี่ เดี๋ยวนะ ฉันมีห้าร้อยนะเบอร์รี่ ฉันไปเก็บมาตอนไหนห้าร้อยฉันไม่ได้ทำอาหารเลยหรือแลกเปลี่ยนสินค้าได้รับโอกาสในการเปิดหนึ่งครั้ง เปิดเลยเปิดเลย เผื่อได้เอามาอัพของนี่ไง ฉันต้องการเงินอัพเวลอยู่พอดีเลย Primo Gem สามสิบ อัน กิจกรรมนี้ไม่ยากแค่เข้าไปที่หน้ากิจกรรมอะถ้าเล่นในคอมอะให้กด เอฟ ห้า ใช่ไหมมือถือให้แตะไอคอนเข็มทิศมุมขวาบน พี เอส สี่ ให้กด แอล หนึ่ง ค้าง เพื่อเปิดวงล้อเมนู และเลือกไอคอนเข็มทิศ ไอคอนเข็มทิศก็คืออันเนี้ย เนี่ย
저게 뭐지?
ในคอมก็กด Alternate ค้างก็ได้
사라졌네.
เคอร์เซอร์เมาส์จะขึ้นมา แล้วก็กดเข็มทิศ แล้วมาที่กิจกรรม แล้วมันจะขึ้นเบาะแสว่าไอ้ลุง Liben เนี่ยแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่ไหน ในแต่ละวันก็มันจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าลุง Liben จะตะเวนไปที่ไหนอีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ